ไม่รู้อ่ะ
คุณปาล์มขอสัมภาษณ์คุณปาล์มหน่อยครับ คุณคิดยังไงกับสถานที่แรกที่เรามาเที่ยวครับ
เอิมอ่ะ
เอิมอ่ะ มัวแต่ปิ๊งมัวแต่ปิ๊ง
ไม่ไปไม่ไปขี้เกียจไป นั่งนี่แหละ
เอ้ยมึงไม่แวะไปหาอาเบะก่อนนะ
เนี่ยเอาเบะยืนอยู่เนี่ย
ถอยหน่อยถอยหน่อยครับ
โหรองหัวหน้า แม่ย้อย
อะไรมึง
ไม่ไปเข้าห้องน้ำหรอกครับพี่น้อง เย็ดโคตรสบายอ่ะโคตรสบายอ่ะ
Hello
เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่เชอรี่เซ็กซี่เชอรี่
เนี่ยเดินมา
นั่งนี่เลยนะ
กูคิดว่าเหาะมาเจาะหูจะมาเจาะหูอ่ะ
เฮ้ยโดนซ้ำหรออยากโดนเหรอฮะเร็วๆเขาจะจัดดิก เร็วๆก็เดี๋ยวมาเล่นด้วย เฮ้ยเดี๋ยวมาเล่นด้วย ไปเอาเด็กก่อน